ความไม่รู้ ก่อให้เกิดความหลง ความไม่รู้นี่ <coughs> ถ้าไม่รู้ธรรมดาทั่วไป ศึกษาหาความรู้ได้ เราแก้ปัญหา โดยการแสวงหาความรู้ มาแก้ไขปัญหานั้นๆได้ ให้มันรู้ขึ้นมา แต่ความไม่รู้ มันก็มีรากฐานลึกนะ ศัพท์ว่าไม่รู้นั่น คือตัวอวิชชา คือไม่มีวิชา ไม่มีวิชาก็คืออวิชชา แปลว่าความไม่รู้ ไม่รู้นี่มันไม่รู้ถึงว่า ที่มาที่ไปต้นสายปลายเหตุมันจะเป็นอย่างไร อย่างเราไม่รู้ว่าเรามาจากที่ไหน ถึงมาเกิดในโลกนี้ แต่มีความสุขความทุกข์อยู่อย่างนี้ อดีต พอข้ามภพข้ามชาติไปเราไม่รู้แล้ว เราต้องเวียนว่ายตายเกิดมาหลายภพหลายชาติ เลยไม่รู้ ที่ไม่รู้เพราะว่ามีเครื่องปิดบัง ตัณหาอุปาทาน กรรมเป็นตัวปิดบัง ไม่ให้เรารู้กันต่อไป ไม่ให้เรารู้กันนานๆ จนกระทั่งว่าเราก็ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่รู้ แล้วก็ตายไปก็ตายไปด้วยความไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะไปเกิดที่ไหน ไม่รู้ว่าจะไปอย่างไร ไม่รู้จะไปทุกข์ยากลำบากขนาดไหน ไม่รู้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าสอนให้รู้เลยนะทำความรู้แจ้งเข้าใจให้ชัด ถ้ารู้อริยสัจครบถ้วนถูกต้องเข้าใจตามเป็นจริง เราจะรู้หมด ทำลายอวิชชาได้ เมื่อทำลายอวิชชาได้ เราก็รอดพ้น ไม่มีอันตรายแล้ว ปลอดภัยโดยประการทั้งปวง เรียกว่ารู้แจ้งนะฮะ วิชชาแปลว่ารู้แจ้ง อวิชชาแปลว่าความไม่รู้ ความมืดนั่นเอง